ไก่ ขอไข่อยู่ยาวเอากวดของเรา
คอควาย
เข้าหน้า เอาคนคืนคำขอคำข้ามป่า เอาใจแก่ อาจารย์ใจดี
อืม ชอชิง
ตีดำตอนหามีนี้ อาโต ยามจี
ชอกระเชอคู่กัน
เจอคู่กัน เรามาโดนจางก่อน
ชอช้างวิ่งหนี
เราจะ ยิ้มนี้
ซอโซ่
ตามที่ เพื่อเธอคู่กัน วิ่งโถพา ดาความพันปอประหุ่นหันพอทานเข้าไม่ยอ
ทอนางมณโฑ
หน้าขาว เราเท่าจุงหมา เนี่ยเราจะดูหมาเนี่ย ว่าดูมันมีหมาด้วย
พอผู้เฒ่าเดินย่อง
มันมีหมาด้วย
เออถูกต้องอ่ะต่อ
ว่าว่าว่ามันมีหมาด้วย
ใช่แล้ว ต่อเลย
ตอนนี้ไม่มอง รถโรเด็กนิมนต์ ว่าเต่าอ่ะ ว่าเต่าใช้หมวกว่า ว่าเต่าเต่าใช้หมวก
ไหน
อืมเต่าใช้หมวก
โอ้โหใช่ ต่อเต่าหลังตุ้ง
เจ้าใส่หมวกด้วย
อืม ยังไงต่อ
ตัวถุงแบกคน เรามังหะเราหารอดคน รถ
ทอธง
คนนิยม นอหนูผักไผ่ เราเป็นไม้ทับทงตาปาตากลมเอาเพิ่มทำยำ พระต่อผ่าตนตรา พานำตั้ม ตอบ
ฟอฟันค่ะ
ตอฟันตาตำ
ซอสำเภา
ตามใบ มอ คะ จะเขี้ยวไหล เรือพายไว้
ลอลิง
ไปยาว แหวน
ลงยา เดี๋ยวจะจบแล้ว
อ่ะ อืม
อ่ะ
ทอทอ
สอศาลาเงียบ
เงียบเหงา ตอน
ลอฤาษี
หนวดยาว พระเสือดาวคะนอง ร้อยใจ
ห้า
รอองค์
ลอจุฬาพาพยอง
ห้าอ อ่ามเนื้อเนื้อ เนื้อหูอาโต อะไรวะ